ส่วนเรื่องราวต่อไปนะครับขออนุญาตฝากไปถึงคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับโดยเฉพาะสาวๆรวมถึงคุณรันด้วยนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ต่อไปนี่นะครับเชื่อว่าน่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายๆคนได้เป็นอย่างดีคือมันเป็นเรื่องราวของอดีตคู่รักซึ่งเป็นคนเคยรักกันนะครับซึ่งเป็นฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงเขาเคยคบหากันนะฮะระยะเวลาสักประมาณหนึ่งปีนะครับที่เขาเรียกว่าคุยกันหลังจากนั้นเลิกรากันไปแต่ว่าฝ่ายชายยังคงพยายามที่จะตามง้องอนขอคืนดีนะครับในส่วนของฝ่ายหญิงอยู่นะครับทีนี้พอมาเจอกันรอบแรกเนี่ยก็พยายามที่จะเข้าไปง้อฝ่ายหญิงนะครับแต่ว่าเกิดการโต้เถียงกันขึ้นมีการฉุดยื้อมีการฉุดกระชากกันขึ้นถึงขั้นที่ฝ่ายหญิงเนี่ยล้มลงแล้วก็หัวไปกระแทกกับพื้นโอ้โหค่อนข้างรุนแรงอย่างมากเลยทีเดียวแล้วก็รอบต่อมานะครับไปเจอฝ่ายหญิงขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับพอฝ่ายชายเห็นปุ๊บขับมอเตอร์ไซค์ตามแล้วก็ไปชนรถของฝ่ายหญิงแล้วก็ล้มลงอีกครั้งหนึ่งโอ้โหอะไรจะโหดร้ายขนาดนั้นไม่แน่ใจว่าที่ทำถึงขั้นนี้เนี่ยเป็นเพราะโกรธแค้นอะไรหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม
อาจจะเป็นการโกรธแค้นที่นะครับไม่สามารถที่จะง้อได้สำเร็จหรือไม่อย่างไรล่าสุดนะครับตำรวจสืบนครบาลหรือว่า ไอ ดี เอ็ม บี นะครับก็ไปบุกรวบหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปีผู้ต้องหาตามหมายจับในคดีนี้ครับ อ่ะไปดูกันหน่อยเนี่ยฮะล้มกระแทกพื้นจริงๆคือโดยเฉพาะในส่วนของศีรษะนะครับที่ล้มลงแล้วก็กระแทกพื้นบริเวณห้องพักอย่างที่เห็น
ค่ะ
เนี่ยฮะโอ้โหมันรุนแรงจริงๆแล้วก็ยังไงฝ่ายชาย เหมือนจะไม่ได้ช่วยนะเหมือนจะไม่ได้ช่วยแล้วก็พยายามที่จะวิ่งไล่แต่ฝ่ายหญิงก็คงจะกลัวนะครับก็เลยวิ่งหนีไปนั่นเองครับ
เออ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนสอบสวนหนึ่งชุดปฏิบัติการที่หนึ่งทำการจับกุมตัวนายนพฤทธิ์หานอุตสาหกิจอายุ ยี่สิบสี่ ปีซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาได้ที่เพิงพักไม่มีเลขที่ภายในซอยโกสุมร่วมใจ สี่สิบสาม อยู่ที่แขวงดอนเมืองกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้นั่นเองครับ สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมเจ้าพนักงานตำรวจชุดจับกุมสืบสวนจนทราบว่านายนพฤทธิ์อายุ ยี่สิบสี่ ปีรายนี้หลบหนีมาพักอาศัยอยู่ในบริเวณซอยโกสุมร่วมใจ สี่สิบสาม ดังกล่าวนะครับจึงได้มีการดำเนินการสืบสวนติดตามกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมได้ไปเจอนายนพฤทธิ์อยู่ภายในบริเวณเพิงพักแห่งนี้จึงแสดงตัวเป็นตำรวจและก็ขอตรวจสอบชื่อนามสกุลรวมถึงหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับทีนี้ผลการตรวจสอบก็พบว่าเป็นบุคคลเดียวกันนะครับกับบุคคลตามหมายจับผู้ต้องหาก็ให้การยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาก็คือเขายอมรับนะครับไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังให้การอีกว่าตนเองเนี่ยเคยคบหากับผู้เสียหายประมาณหนึ่งปี
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ขอเลิกรากันไปนะครับคือฝ่ายหญิงซึ่งเป็นผู้เสียหายเนี่ยขอเลิกแล้วก็ไปมีแฟนใหม่ก็เลยทำให้ตนเนี่ยเกิดความเสียใจเกิดอาการหึงหวงโดยเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็เป็นวันขึ้นปีใหม่พอดีนะช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หนึ่งมกราคมฝ่ายชายเนี่ยได้เข้าไปหาผู้เสียหายที่ห้องพักตั้งใจจะเข้าไปขอคืนดีกับทางฝ่ายหญิงแต่ว่าฝ่ายหญิงไม่ยอมคุยด้วยแล้วก็พยายามเดินหนีไปนั่นเองครับ
อืม
ตนเองก็เลยเดินตามไปง้อระหว่างที่เดินตามไปง้อนั้นก็มีการฉุดยื้อมีการฉุดกระชากลากถูกันแล้วก็รวมถึงการโต้เถียงกันอย่างรุนแรงเนี่ยฮะก็น่าจะหัวร้อนด้วยกันทั้งคู่หรือเปล่าฝ่ายหญิงก็คงจะกล้ากล้ากลัวกลัวไม่ได้อยากคืนดีด้วยนะครับจนทำให้ฝ่ายหญิงล้มลงแล้วหัวเนี่ยก็ไปกระแทกกับพื้นตนเห็นท่าไม่ดีก็เลยวิ่งหนีออกไปฝ่ายชายเหมือนจะกลัวความผิดนะครับก็เลยวิ่งหนีหลังจากนั้นจึงวนกลับมาตามผู้เสียหายอีกรอบหนึ่งแต่ทางผู้เสียหายวิ่งหนีออกไปได้ทันตนจึงได้เดินทางกลับที่พักไปอันนี้เป็นรอบแรกนะครับต่อมารอบที่สองนะครับฝ่ายชายเนี่ยไปเห็นฝ่ายหญิงกำลังขับรถจักรยานยนต์บนถนนเส้นแจ้งวัฒนะจึงได้มีการขับรถจักรยานยนต์ของตนตามเข้าไปชนรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายจนล้มลงแล้วก็ขับหลบหนีออกมาเบื้องต้นนะครับนำส่งพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งสองห้องเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับสำหรับคดีดังกล่าวนี้นะครับหลังจากที่จับกุมตัวได้เห็นว่าทางตำรวจเนี่ยก็เข้าไปทำการพูดคุยปรับทัศนคติด้วยนะปรับทัศนคติแนวคิดแล้วก็ให้คำแนะนำแนวทางการปฏิบัติตนกับนายนพฤทธิ์ก็คือผู้ก่อเหตุ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนายนพฤทธิ์เนี่ยก็เข้าใจแล้วก็รับทราบพร้อมทั้งได้ให้คำมั่นสัญญากับทางตำรวจชุดจับกุมพร้อมทั้งมีการสาบานด้วยนะครับสาบานตนต่อหน้าพระพุทธรูปโอ้โหเนี่ยฮะยกมือนะฮะขึ้นมาสาบานพนมมือกันเลยทีเดียว
อืม ค่ะ
ที่บริเวณกองกำกับการสืบสวนสอบสวนหนึ่งนะครับโดยบอกว่าจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวแล้วก็ตามรังควานฝ่ายหญิงอีกจากนั้นก็ได้มีการนำตัวผู้ต้องหานำส่งสน.ทุ่งสองห้องเพื่อดำเนินคดีต่อไปนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่ค่อนข้างน่าจะเป็นอุทาหรณ์ได้เป็นอย่างดีเพราะว่านะครับ คดีดังกล่าวเนี่ยทางตำรวจก็ขอฝากเตือนบอกว่าคู่รักทุกคู่นี่นะครับเมื่อความรักถึงทางตันหรือต้องทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็เกิดเหตุถึงขั้นลงมือทำร้ายร่างกายกันมันก็มีความผิดนะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกิน
อืม
สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับกรณีกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัสนะครับมีโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสิบปีนะครับถึงสิบปีกันเลยทีเดียวแล้วก็โทษปรับก็อยู่ระหว่าง
ค่ะ
หนึ่งหมื่น บาทไปจนถึง สองแสน บาทนั่นเองครับ